สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานแชร์หวยเด็ด มื้อนี้วันที่ 22 มีนาคม 2564 เนาะครับพี่น้องผม คลิปนี้ครับ อีกคือเก่าและเหมือนเดิม มาเบิ่งแนวทางตัวเลขฮานอยมาร่วมครับผมของแอดแม่น้ำหนึ่ง ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางครับผมกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดสั่นกระดิ่งไว้นำพี่น้องผม เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขในคลิปต่อไปครับ และก็ถ้าพี่น้องท่านใดครับ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มหวยยี่กี VIP กับผมครับก็สามารถแอด ID ไลน์มาได้เด้อพี่น้องเด้อในกลุ่มหวย VIP ครับ มีแอดมินครับคอยวางแนวทางตัวเลขให้แม่นๆครับพี่น้องผมบ่ว่าสิเป็นหวยยี่กี หวยฮานอย หวยลาว หวยรัฐบาล หรือหวยหุ้นต่างๆ มีครบครับในกลุ่มหวย VIP สมาชิกในกลุ่มบวกกันทุกมื้อครับได้ถอนเงินกันทุกวัน หวยยี่กี10 นาทีออกครับพี่น้องผม ในกลุ่มคึกคักกันตลอดเวลาครับผมพี่น้องมาถ้าพี่น้องท่านใดสนใจมารวยนำกันครับผมมาถอนเงินนำกันในกลุ่มหวย VIP ครับสามารถกด ID ไลน์มาได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับพี่น้องผม อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะมาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางตัวเลขฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งกันครับมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูด5กับ3ฟัน5พี่น้องผม วิ่งรูด 5 กับ 3 ฟัน 5 เจาะ 2 ตัวครับมี 53 54 34 ครับ 53 54 34เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียว 07 เม็ดเดียว 07 เอาเห็นชอบตรงกันครับพี่น้องผมจวดจาดฟาดบึ้มพี่หน้าเบิงน้ำครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะที่ผมได้เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการมารับชมตัวเลขนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับพี่น้องผม สุดท้ายนี่ครับก่อนสิจากกันไปกะขอบคุณแนวทางตัวเลขจากแอดแม่น้ำหนึ่งที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้กะขอให้พี่น้อง โชคดีลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ